เปียแชร์ได้มีความสุขไหม ใครเล่นแชร์บ้าง ยกมือ ยกมือสิถามจริงๆไม่ต้องอาย ยกไปเลยหน้าด้านๆหน่อยเรียนกรรมฐานซื่อตรงนะ เล่นแชร์เปียได้ดีใจไหม ดีใจ แต่พอเปียแล้วเนี่ย ไม่ดีใจแล้วความสุขสั้นนิดเดียว ตอนส่งนะส่งไปเรื่อยเลย ตอนไปเปียมาดีใจตอนส่งก็เหน็ดเหนื่อยนะ หาเงินส่งเปียเสร็จแล้วยังส่งไม่หมดนะ ก็เศร้าใจอีก นะ รอเป็นมือสุดท้ายบางคน เล่นแชร์ขอเป็นมือสุดท้าย เขาเชิดไปเลยเขาไม่ส่งอ่ะรอบสุดท้ายอ่ะนะ อยากได้ผลประโยชน์เยอะแต่ความเสี่ยงก็สูงขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ นี่ความสุขที่เรามีนะดิ้นรนแทบตายนะความสุขสั้นนิดเดียวเราก็ดับ ความทุกข์ก็เกิดดับเหมือนกันไปดูให้ดี แต่เราจะรู้สึกว่าความสุขสั้นเสมอความทุกข์นี่ยาวเสมอ เพราะเราอยาก เรายอมรับความจริงไม่ได้นะว่าความสุขมาแล้วต้องไป เราก็อยากให้อยู่นานๆเราก็เลยรู้สึกมันสั้น ไอ้ความทุกข์นะเราอยากให้มันไปเร็วๆเรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าเหตุของความทุกข์ยังอยู่ เรายอมรับไม่ได้ ความทุกข์เกิดขึ้นเราก็อยากให้มันหายไม่หายอย่างที่ใจเราอยากเนี่ยเราก็จะรู้สึกความทุกข์นี่ยาว ที่จริงมันสั้นมันยาวพอดีกับเหตุของมัน เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ความจริงนะความสุขความทุกข์เกิดแล้วก็ดับ นะบังคับไม่ได้ความดีความชั่วที่เกิดขึ้นมาเกิดแล้วก็ดับบังคับไม่ได้เหมือนกัน พอเรียนรู้ความจริงอย่างนี้มากๆเราจะรู้ว่าทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะเป็นของชั่วคราวเพราะฉะนั้นเวลาพลัดพรากจากสิ่งที่รักเนี่ย ใจมีความทุกข์ขึ้นมาเราเห็นความทุกข์เกิดแล้วเราเฉยๆ เราเป็นอุเบกขากับความทุกข์นะ มันของธรรมดา เกิดมาแล้วก็ต้องพลัดพรากกันอย่างเงี้ยเจอแล้วก็ต้องจากนะ ใจมันเห็นธรรมดาใจมันยอมรับได้ใจไม่ทุกข์นะ